เราฝากร้านกับทางไทยรัฐเนี่ยมาเยอะนะ
เยอะ
ใช่
แล้วเรานำเสนอไปหลายร้านเหมือนกันวันนี้คุณ
ค่ะ
ค่ะ
ชิสาเรามีร้านมานำเสนอหนึ่งร้าน
ถูกต้องแล้วเอาใจสายเด็กเส้นอ่าเส้นธรรมดาที่ไหนต้องเส้นกรอบๆแบบนี้ค่ะกับ
อ่า
ว้าว
ร้านหมี่กรอบสับปะรดคุณแม่จันยาค่ะหมี่กรอบสับปะรดร้านนี้เขาเลิศนะคุณทำสดใหม่ทุกวันคือสั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้กินเลยค่ะไม่ต้องรอนานส่วนเรื่องของรสชาติก็กลมกล่อมหวานพอดีพอดีแล้วใช้ความหวานจากสับปะรด
อืม
เรียกได้ว่ากินปุ๊บกลิ่นและความหวานของสับปะรดเนี่ยอุ้ย
ธรรมชาติเลย หวานธรรมชาติ
โดดเด่น
รสชาติเป็น
หอมด้วย
ถูกต้อง
สับปะรด
ถูกต้องแล้วอันนี้เป็นสับปะรดจริง
เป็นหมี่ค่ะเป็นหมี่กรอบค่ะ
เออ
ๆ <laughs> มีกรอบรสสับปะรด
ค่ะ
เออเอาอยากซื้ออยากหากันก็เข้าไปในแฟนเพจไทยรัฐทีวีนะ
เอออ้าว ได้เลยครับอ่ะเราพร้อมจะช่วยนะครับรีวิวโปรโมทสินค้าของท่านบอกเลยนะว่าฟรี
อืม
ง่ายมากส่งรูปมาเป็นคลิปก็ได้แต่ขอไม่เกินหนึ่งนาทีแล้วบอกชื่อรายละเอียดสินค้าสถานที่ตั้งราคาด้วยก็ดี
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ
ค่ะ
inbox มาทางแฟนเพจ Facebook ไทยรัฐทีวีนะครับ
ใช่จ้ะแล้ว
ค่ะ
แล้วเราจะ
ก็
ผ่านเรื่องราวที่เลวร้ายแบบนี้ไปด้วยกันกับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
สู้โค วิด